สวัสดีค่ะกำลังไปซ้อมพี่น้อง
สี่โมงเย็นวันนี้
ไปส่งลูกรอบนึงแล้วยังจะของมันนี่ นาสี่โมง กำลังไป ต้องไปต้องไปให้ท่านต้องไปแบบต้องไปรอลูกๆคือเวลาก็เป็นเวลา
ตอนนี้บ่ายสาม
เวลาคือเวลา
บ่ายสามสี่สิบห้านาที
ลูกๆทุกคนคือเป๊ะมาก เวลา คันว่านัดย่ามใดก็คือย่ามนั้นเลย บ่ต้องแบบ บ่ต้อง
บ่บ่ได้ถากันนะนะ
บ่ได้ทากัน
จังนัดสี่โมงเนี่ย บ่เกินสองนาทีกับสี่โมงแล้วบ่เกินสองนาทีร่วมปุ๊บแล้วก็ซ้อมต่อเลย
ร่วมปุ๊บซ้อมเลย
บ่ได้ว่าถาห้านาทีสิบนาทีถาคนนั้นผู้นี้บ่บ่มีถา
แม่นจ้ะ
แต่ทุกคนก็ตรงเวลา เป็นแต่ว่าผู้ใดแบบติดธุระอีหลีจังซี่นะ จังบ่มา
ใช่ วันนี้ใส่เสื้อดำ บ่ทันได้อั่น <laughs> เมื่อคืนนี้ไปคีบตุ๊กตา
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว
มันเด้พี่น้องบ่เคยคีบจักเทื่อเราไปได้ตัวใหญ่นั่นแหม หมดเงินร้อยเดียว
โดดลง โดดลงเงินกับเงินพอปุ๊กปิ๊กซ้ำนะ
เงินพอปุกปีกให้ ส่งไปให้เราเราก็สิดีใจเป็นหยังล่ะติ
ตอนนี้กำลังจะไปรับคนน้อยมันแดดโพดเขาบ่อยากให้มันขี่มอเตอร์ไซค์เขาอยากมันแหละ ได้บอกว่าเดี๋ยวพ่อพ่อไปรับ นัดสี่โมงแรงเนาะ แดดแห้งโพด
มาหอแล้วบ่มึงอยู่พุ่นเลย
ไปเล็กหน่อย
ฮักแพงแม่น
อยู่ห้อง
บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
อ๋อ
ผู้ใดไปส่งมันห้องบ่ได้เริ่มถาม ไปถามอยู่ว่าข่อยไปส่งของแล้วนะว่าอีหลาอยู่ไสนี่อยู่ห้องจ้าก็บ่ได้ถามว่า ผู้ใดไปส่ง ก็เลยถามว่า สิให้อั่นให้พ่อไปรับบ่ มาจ้าที่เราบ่ได้หัว แห้งแดดเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ก็สิตาย
แดด เสียงเผาแบบเรียบร้อยเลยเด้แดดนะ
คนแห่งภูเขาอยู่
แม่ติ๋มกระดำลงนี่พี่น้องดำ ดำ
เป็นเป็นน้ำหนึ่งแล้วเป็นน้ำน้ำ
เป็นมึกมึกเป็นดำดำ
เป็นน้ำน้ำเราสอง
น้ำบันแม่ติ๋มเด้อขาวน่ะ
สองตะกี้เฮาอั่นบ่ได้อั่น บ่ได้ตากแดดจักเที่ยนะแม่นบ่ล่ะวันนี้พอเฮามาถือแดดมันก็
แม่น
ค่ำลงหน่อยนึงก็บ่ได้ว่าค่ำหลายดอก ชุบชุบ อ่า ข้างโรงเรียนมาสอนข้างโรงเรียน
ก็หูจักผู้ทางแต่มันข่อยจำบ่ได้เด้นี่
ข่อยก็ขี่ซาบดาวไปมันก็สอดถนนใหญ่ข่อยก็จำเอา
เออ โอ้ยปวดแขนแล้วเด้อเคียงใหญ่หลาย
เอออาจจะสามนาทีก็พอ กดปิดเลยก็ได้ เดี๋ยวให้ถ่าย
เอาเอาเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกซั่นเอาปิดไว้ก่อน
อืม
แฟนผู้ท่าฟังลำเป็นจังได้
เออเออเออเอา
อยู่ทาง
เออ
ใด
อืม
อยู่สบาย
อืม
แน่บ่ นอ
เออ <laughs>
แล้วพอแต่พินแค้นจันทร์กองสลับใส่กันหันหาวเจ้า สาย บาดนี้ก่อนหมอลำเสียออกไล่
อืม
ลีลาไข่ว่าจีเว้า ไว้เข่าแม่นใส่ก่อน แล้วว่าผู้ฟังเอ๋ย ขออย่าได้จันจร โอ้ยจันจร ย่อไว้ก่อนบ่พอเหิน
ฟ้าบชึบชึบชึบ
อืมก็สิได้ซื้อแม่มันมา
หือ
บ่มั่นใจ
ถือหนังสือบ่
แม่น
ถือไปนำล่ะเนาะมันสิเป็นอิหยังซ้อมแหมซ้อมก็ต้องเบิ่งไปนำตั่วของเราบ่ทันได้ได้
มันก็ฟังเพลงเด้อ
โอ๊ยเพลงหัวกะท่องได้สองมื้อโจทย์ใหม่
อยู่
ไปไปหาบัดดู ไปลงไปเอิ้นเอา ไป เอา เปิดประตูให้ <laughs> ลงไปเอิ้นเอาลูกเจ้า <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเกิบมันสี่คู่ <laughs> เกิบเด็กน้อยสองคนเลย เออเออเออเอาไปงอกงอกงอก พากันตื่นไปล่ะ
อิหยังก่อน
เสียงมีเสียงตอบรับไป
ตอบแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วว่าซั่นเด้อ บ่แม่นผู้มื้อเช้าเด้
ฮะ
ผู้ใหม่
ทำไมล่ะเตี๋ย
เออ
ใส่ล่ะ
ผู้ใหม่เบิ่งดูพุ่นพุ่น
ว้า <laughs> เออเปลี่ยนสุด เออภาคเช้าสุดหนึ่งภาคบ่ายสุดหนึ่งเออ
ผู้ใหม่ผู้ใหม่
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
อาบเลยตินะ มื้อเช้าได้อาบบ่
เต้นแล้วพู้นแหล้วจั่งอาบ
อาบค่ะอาบเอาแต่มื้อเช้า โอ้ยเกือบก็บ่ซัก
<laughs> แฮบ แฮบ หมุน หมุนแวบเออ
เออเออ
อุ๊ย <laughs> มีบักกิ้งลิงพร้อม
หนูเมื่อนั้นหนูเฮ็ด
ชื่อชื่อมาขึ้นนี่บ่
ซื้อรถแล้วค่ะ หนูเฮ็ดของพี่สวยเสีย
ว่า
หนูใส่ขึ้นไปเต้นแล้วมันเสียหนูเลยที่ได้ซื้อคืนพี่เพิ่น
เออ เอาซื้อคืนเพิ่นอ่า มีบักกิ้งลิงนำกิ้งลิงกิ้งลิงมา บ่แม่นแม่ยายติ๋มอยากได้น้ำลูกหรอติบัดนี้
อิหยัง
แม่น่ารักมาก
อะไร วิ
อุ๊ยเอาแล้ว
อยากได้จัง มาหาลูกพี่น้องย่านลูกดำ
อุ๊ย
ข่อยมาแตะคิดพ่อว่าลูกดำ ข่อยรีบโตนลูก ข่อยดำใกล้สิท่อลูกเลย
เออลืมถามอีหล่ามากับผู้ใดผู้ใดมาส่ง
อัน แม่มารับ
อ๋อ ลืม ลืมหมดผู้มารับ คือซื้อบ่ออก
ไป ขี่รถพ่อบ่ล่ะ บ่ ขี่รถพ่อบ่
พ่อคันไหนก็ไปคันนั้น <laughs> รถพ่อ
พ่อคันใดขี่คันนั้น
อีหล่ากลับจังไดกับรถรถพ่อติ
รถพ่อ
พ่อมารับบ่ติ
พ่อมาหับติบ่
บ่
พ่อคันใดกับเบอร์คันนั้นขี่คันนั้น เขาเอิ้นขี่รถพ่อ
เออ เออได้ได้ได้มุกนี้ได้ได้ ไปห้ามบัดนี้เขาไปซ้อม ไปพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ ปึ๊บพี่น้อง ปึ๊บเออเดี๋ยวพากันกดเงินอยู่ กดเงินเนี่ยสิเอาไปให้อาจารย์นักดนตรีเพราะว่าอั่น ลูกบ่ทันได้เอาให้เพราะว่าเมื่อวานไลฟ์สดแล้วอะ อ่าพ่อๆแม่ๆฝากฝากให้อาจารย์นักดนตรีหนึ่งพัน ซื้อแนว เขาเอิ้นว่าหยังก็ซื้อก้อยซื้ออิหยังมาสู่กันกินเนาะสำหรับอาจารย์นักดนตรีเนาะ
ซื้อแนว ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกินเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อืม นั่น เด็กสมบูรณ์เด็กสมบูรณ์มันหาซื้อแนวกินอีกแล้วเด็กสมบูรณ์
อืม
<laughs> เอ้ย อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะว่าสิจบคลิปว่างหันแล้วก็บ่ทันได้จบ เวลามันบ่ได้ อ่า เด็กสมบูรณ์
เป็นหยังล่ะหั่นไก่บ่
วอฟเฟอร์ ขนมฮังเผิงวัยรุ่น